คลิปนี้ครับผมขอไม่เกิน สิบ นาทีก็แล้วกันนะครับ ผมก็มาเล่นอยู่ในโหมดมัมมี่นะครับ ปืนที่จะเอามาใช้เป็นปืน Overlord ที่ที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับ มาดูกันสิว่ามันจะยิงมัมมี่ได้แรงได้แค่ไหนนะครับ ซึ่งผมก็ลืมไปแล้วว่าปืนนี้มันยิงมัมมี่ได้แรงแค่ไหนนะ แต่ว่าเข้ามาตาแรกกูก็เป็นมัมมี่เลยครับ ไม่ต้องสืบครับ เฮ้ยตบไม่โดน ห้องนี้ไม่โนด้วยประเด็น เรียบร้อยครับ แตก โอ้โหแม่ง ไม่เป็นไรครับ เกิดใหม่ได้ครับ ตายเกิดใหม่ได้ ปึ๊บ โอ้โหเฮียมีมีดด้วย ลืมไปครับว่าห้องนี้มันไม่โน แต่ก็ ต้องพยายามตบว่าถ้าถ้ามันไม่ซิกแซกนะ คือผมตบได้แน่นอนครับ ผมมั่นใจ เรียบร้อยครับ แตกไป เรียบร้อย โอ้โห ตายกันยับเลยว่ะ คนเหลือแค่สี่คนครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ headshot ไป เฮ้ย โอ้โห แม่งเป็นมัมมี่กูตบได้ได้หลายคนจัดเลย โอเคครับผมก็ เป็นเรื่องที่ดีครับ จะได้แบบว่าได้เล่นเป็นคนเร็วๆนะครับ โอเค ปันเร็วแปลกๆ อย่าบอกนะว่า bug กับปืน Slayer ได้ เอ้ยเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอก่อนกัน รอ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  ปึ๊บ โอเค ได้ยัง เออ ในท่อมีปะเอ้ย ในท่อมีสัตว์เกือบตาย ปึ๊บ แตก นั่นไง เอ้า แตกปะไม่แตกเหรอ อย่าบอกนะว่า ตบสองที ไม่รู้ คาใจ เดี๋ยวเข้าไปใหม่อีกรอบนึง ต้องได้แล้วครับ งานนี้ เข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลยเพื่อน ปืนลูกซองอย่าไปกลัว ขึ้นไป ขึ้นไป เดี๋ยวถ้าเพื่อนแตกผมจะซ้อนต่อ ฟึบ เฮ้ย ตบไม่โดน โอ้โห แม่งเล่นซิกแซกอย่างนี้เลยเหรอ แล้วไม่มีใครมาช่วยเลย เรียบร้อยครับ ไอตัวด้านนอกโดนแล้ว โดนเล่นแล้ว สงสัยเจอตัวดูดเข้าไป เดี๋ยวเล่นคลิกซ้ายดีกว่า คลิกซ้ายน่าจะ work มา เดี๋ยวผมเข้าท่อเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ รอบนี้แหละ ห้ามพลาด เอ้ย น่าจะลงไปแล้ว ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เรียบร้อย โดน ไม่โดนผมก็โดนเพื่อนฮะ แค่นั้นแหละ โอเค คราวนี้จะได้ เล่นเป็นคนสักที โอเค มา ปกติปืนนี้เอาไว้เล่นเฉพาะ พี วี อี เท่านั้นนะครับ เพราะว่า มันยิงแรงนั่นเอง เราจะไปอยู่ไหนกัน ตึกละกัน อย่าบัง อย่าบัง ขึ้นไป เออ ลงไปซะ ไอตัวหลังนี่เป็นไหม ไม่เป็น ไอตัวล่างก็ไม่ได้เป็น โอเค สวยครับ ด้านหลังคงไม่มีมัมมี่บินขึ้นมาหรอกมั้ง โอเค เดี๋ยวรอมัมมี่มาเลย เรียบร้อยครับ แตกไปหนึ่งครับ เดี๋ยวปาไอระเบิดตัวนี้ไว้ ปึ๊บ โอเค เอ้า ออกซะงั้นมัมมี่ ออกไปไหนละเฮ้ย ตรงนี้มีไหมมัมมี่ไม่มีสวยดิ เดี๋ยวรอมัมมี่บุกเลย อาวุธครบมือปืนบอมทั้งนั้นนะครับขึ้นมาก็ตายห่าอย่างเดียวอ่ะเจอปืนบอมเข้าไปอ่ะ ว่าแต่ยิงอะไรกันวะ ยิงมัมมี่นี่หว่า เรียบร้อยโดนนะโดนปะน่ะ เฮ้ยตรงไหนวะ โอเคไม่ใช่ตรงนี้ ตรงอื่นเฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โห ยังไม่ทันจะได้ยิงเลยเฮ้ยเฮ้ยตัวดูดตัวดูดยืนฟรีเลยนะมึง ขอหน่อยละกัน ขอหน่อยขอหน่อยไปมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วยิงเลยครับเฮ้ยโดนดูดเฉย ถ้าสมมุติว่ามันดูดตรงบันไดมันสามารถแบบตบได้ปะ อยากรู้ ไม่เคยลองเลย ไม่เคยจะทันอะส่วนมากจะเป็นพวกปืนบอมอะที่ได้ ส่วนมีดพิษแม่งก็ฟันแบบยังไง ฟันไกลไกลไม่พอแม่งแรงด้วยถ้าชาร์จเต็มแล้วปล่อยอะ รอมัมมี่ขึ้นมาเลยตอนเนี้ย มัมมี่แบบน้อยมาก แต่ประเด็นก็คือหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ปิดปรับปรุงแล้วก็เปิดใช่ไหมคนแม่งเข้ามาเล่นกันแล้วอะ ไม่รู้รีบมาเล่นทำไม โอ้โหยิงเป็นจังหวะด้วยคนไทยแน่นอนครับเวลาเล่นเกมไหนแล้วเจอแบบยิงปืนเป็นจังหวะอย่างเงี้ยคนไทยแน่นอน มาแล้ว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  กระโดดมาแล้วยิงแม่งก่อนเลยครับ อุ้ยได้วะ รอบนี้ผมขอแล้วกัน เฮ้ยไอเนี้ยกูอ่ะขอเลย ไปแล้วเฮ้ย มันตามมามันตามมาเฮ้ยมึงวิ่งไวเกิน มันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วครับอืม ต้องใช้ธนูยื้อไปก่อน มึงจะมึงจะเลิกตามกูไหม อีกนานปะเนี่ย มันมาปะ ระเบิดใจดีไปก่อนแล้วกัน ยับยั้งไว้ก่อน เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับตอนนี้ เหลือแค่สองคน เรียบร้อย ประเด็นคือผมอยู่ในท่อ อยู่ท่อคนเดียวนะครับตอนนี้ โหแม่งบัฟมาเลยว่ะ เฮ้ยเอ้าเฮียเปลี่ยนกระสุนแล้วยิงไม่ออกอะไรวะ เปลี่ยนปุ๊บแม่งยิงไม่ออกปั๊บเลย สงสัยแม่งเปลี่ยนกระสุนไวไปหน่อยชิบหาย กูยังไม่ทันได้ยิงเลยอะไรวะ แม่งเอ้ยเฟลเลยไม่เป็นไรอยู่ที่อื่นก็ได้ผมไม่อยู่แล้วตึกอะ ปืนผมจะได้ใช้ไหมเนี่ยยังใช้ได้แค่ ยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้ง แต่ในท่อแม่งมีคนเป็นแน่นอน ใครอยากตายก็ลงไปผมคนนึงแล้วไม่อยากตายนั่นไงแม่งเป็นกันสองคนในท่อ เหมือนจะเป็นกันสองคนในท่อนะ รอดปะวะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วฟาโลมา เอ้าเลี้ยวเฉย เลี้ยวไปไหนพี่ แน่รู้ว่ากูจะลงมา ดักกูเลยนะ ยิงก่อนเลย เอาไปไหนวะอุ้ยเป็นเป็นเป็นตรงไหน หนีก่อน โอ้จากสภาพในท่อชัวร์ ชัวร์กูว่าแล้ว ยิงดันไปเลย ไปแล้วจ้าเฮ้ยมันย้อนกลับมาว่ะย้อนกลับมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วแน่รู้นะว่าจะย้อนกลับมาแตกไป ปืนผมโคตรแรงครับพี่โอ้โหแม่งลอยขึ้นตึกเลยว่ะ น่ากลัวจ้าด ปะกูลงท่ออีกรอบนึง ดักไหมไม่ดัก ไม่ดักก็ จัดไประเบิด ติดสโล อย่างน้อยก็ ช่วยได้ช่วยยื้อได้อยู่ ถ้าแบบว่ามีใครแบบ มันอยู่ด้านหลังท่อเนี้ยคือแบบ ต้องเช็คดูแล้วแหละเผื่อแม่งมีมัมมี่ลอยขึ้นมาแม่ง แอบหลอนนิดนึง รอเลยมันจะมากันไหม เหมือนได้ยินเสียงมัมมี่ว่ะ นี่ไงกูว่าแล้วมันขึ้นมา เจอระเบิดสโลเข้าไป ห้องไม่โนด้วยจัดไป ช่วยไม่ได้ห้องไม่โน ทีนี้มันวางแผนกันแน่ อย่านะมึง อย่าเข้ามา มันมีคนอยู่ข้างใต้ตีนผมคนหนึ่งว่ะ ตอนนี้กำลังเลี้ยวขึ้นมาแล้ว เฮ้ยเฮียเกือบโดน ผมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆด้านหลัง นั่นไงกูว่าแล้ว มึงเล่นอย่างนี้อีกแล้วเหรอ ต้องหนีครับถ้าเล่นอย่างนี้ต้องหนีครับ ดีนะกูดูแผนที่ก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งเฮ้ยไอ้เชี่ยดูดคุยโอ้โหนั่นไงเออสวยเพื่อนสวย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 ทำดีทำดีทำดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว อยู่ตรงไหนก็ตายเหมือนกันชิบหาย มาเรามามีขึ้นมาเลย เฮ้ยฟรีว่ะฟรีว่ะ อันแน่ อันแน่แม่งถือหมัดอย่างเดียวเลย กูว่ามันต้องมีตัวเหี้ยอะไรลอยขึ้นมาแน่นอน ยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลย อันแน่มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ เออคนไม่รู้ก็คือไม่รู้เลย ใครลอยขึ้นมาไม่รู้หนีอย่างเดียวครับตอนตอนนี้ ข้างหน้ายังไม่มา สบายใจหายห่วง ตัวด้านหลังก็ยังไม่มา แต่มันน่าจะลอยข้ามจากฝั่งนู้นมาตรงนี้ คิดว่านะ ยังยังตอนนี้ยังตอนนี้ยัง ต้องแบบต้องมี surprise motherfucker อะแน่นอน ฝากเพื่อนจัดการแล้วกันยิงเลยยิงเลยเอาเลยเอาเลย แหม่ยิงเป็นจังหวะด้วย <laughs> คนไทยชัวร์คนไทยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์คนนี้ ไม่ต้องบอกครับไม่ต้องบอกว่าคนไทยก็รู้ว่าเป็นคนไทย <laughs> น่าจะว่างจัดแบบยิงแม่งเป็นจังหวะอย่างเงี้ย เป็นจังหวะเพลง ไป ไปไหนต่อวะ ไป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 ตึกไปตึกเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนหลังคาแล้วกัน ไปครับไปไปไป แล้วมันจะปาระเบิดใส่กูทำไม damage คูณสองนี่ไง ในท่อมีอยู่สามคน แน่ ไม่มีใครเป็นเลยเหรอ ถามจริง ไอตัวด้านบนเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า เอาระเบิดไปก่อนเลย ติดสโลกันทั่วหน้า แต่ถ้าเกิดมีใครวิ่งมาด้านหลังเอ้ยไอตัวทำมันเป็นมัมมี่วะงั้นก็สบายใจแล้วกัน ปืนลูกซองปืนกระสุนไม่จำกัดมีสองกระบอกไอ้เหี้ย แม่งอาวุธหนักทั้งนั้นเลยวะข้างบน โอเค ส่วนผม ปืนธรรมดา ก็มีหน้าที่แค่ปาระเบิดก็พอละระเบิดติดสโล กระสุนหมดไม่เป็นไรครับ เฮ้ยมาแล้ว เอ้า เปลี่ยนตัวปุ๊บเกาะแม่งหาย อะไรวะเนี่ยไหลลงมา ปึ๊บ ปึ๊บไม่โดนวะ ปึ๊บไม่โดนโผล่มาหน่อยเอาตีนโผล่มาเลยดิ เดี๋ยวต้องบักระเบิดสองลูกว่ะ ปึ๊บไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงเฮ้ยโดนละโดนละโดนละเรียบร้อยครับท่อแตกหมด ท่อแตกหมดแล้วครับเหลือแค่ด้านนอกครับ สองตัว โอ้โหบอมจีจีด้วยว่ะฟึบฟึบไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยเลือดจะหมด ไปก่อนไปก่อนกูตายแน่โอ้นั่นไงกูว่าแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยครับหมดตี้โอ้โหหมดครับผมโอเคครับ โอเคผมก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่ากำหนดไว้ไม่เกินสิบนาทีนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ